สบายดีเด้อ ตอนนี้มันอยู่ Watt Phon Sanh
เมืองท่าพระบาท
นาคานิมิต อันนี้แม่น้ำของ เห็นอยู่พุ่นเป็นฝั่งไทยบ่
แม่นแล้วแม่นแล้วแม่นแล้ว
แม่น
อ๋อ เห็นอยู่พุ่นเป็นฝั่งไทยอันนี้กำลังสิย่างขึ้นไป
เมืองท่าพระบาทแขวงบริคำไซ หัวหัวสิหังสิหังนี่นี่มีหาวอยู่จับเอามีหาว
ไหว้พระ
เออฮู้ เบิ่งนั่นก็มี
มื้อนี้เป็นวันหยัง
มันก็มีแล้ว
เออ
วันพฤหัสเนาะ
มื้อนี้วันพฤหัส
วันพฤหัสวันที่หกเดือนสิบสองห้าหกห้า พากันสิไปย่างขึ้น ไปไหว้พระ อันนี้ก็เป็นวัดศักดิ์สิทธิ์แห่งหนึ่งเด้อของ
แขวงบริคำไซ
บ้านโพนสัน แม่นวะ
เมืองท่าพระบาทแขวงบริคำไซ
แม่น เมืองพระบาท วัดพระบาทเมืองพระบาทแขวงบริคำไซ เป็นวัดที่มีชื่อเสียงศักดิ์สิทธิ์
ย่างขึ้นไปไหว้พระย่างขึ้นขั้นไดสูงเติบ
ที่ประชาชน นับถือ
สูงเติบ
มาแต่โบราณโบราณ
ย่างขึ้นขั้นไดสูงเติบ
อ่าขึ้นขึ้นได้เดี๋ยวจังหน่อย
ขึ้น
รถบกเกิบ
เออ บุบดบุบดเอาใส่ขึ้นขึ้น
ใส่ขึ้นรถวะอยู่ใส่บนจับมีบอก
เออ โอ้บ่หันมี ยังมาอีกยังมาอีก
ง่าย
เออขึ้นมาเลย
หลายขั้นเด้
เออไปเลยไป
ขึ้นขึ้น
ไปเลยวะ
เลย
โอ้ย หนึ่งเอา สองขั้นไดกว้าง
เออขึ้นสูงมาแล้วมาแล้วเป็นปะ
ปลดวะเกิบ
บกบดบกบดขึ้นเตรียมขึ้นขึ้น
ขึ้นรถวะ
เออขึ้น ที่จับบอกฮาวะเนี่ย
บ่ปลดวะบ่ปลดวะ
บ่ โยงมาบ้านั่งเออ มันขันไดบนห้างไหนยางย่างก็นั่งกันเออโยงขึ้นเออย่างมานั่งเออย่างมาไปเออ เออ เออย่าง เออ เออย่างก่อนนะนั่งไปมา เออ
โอ้ โอ้
ที่เพิ่นสิสันเพล
โอ้ย่านมาออกใบสาพรให้เรา ใบสีแดงเด้
จักใบอ่ะ
โอ้ยเมื่อย โอ้โห โอ้ ตายกู เสื้อสีเป็นย่าง เสื้อสีเป็นย่างอยู่วัด เชียงทอง ย่างไปอีก ย่างอีกสองสี่หกแปด สิบสิบสองสิบสี่ หกแปดเศร้ายังเศร้ากัน
โอ้ยลืมละ
ยังเศร้ากัน
ลืมละ
เอาเคลื่อนนี้ไป
อีกวักหนึ่ง
โอ้เมื่อยหนึ่ง
สองวักมันขึ้น มันขึ้นวัดภูเลย
โอ้โห เมื่อไหร่จะไปขึ้น
เอา ขึ้นมาฮอดอะไร กรุณาพดเกือบ ขึ้นมาฮอดจอมสิมพุ่นละ
ไม่เกิดบ่
โอ้
กรุณา
มึงยางมาทางนี้ มองไปบนน้ำคลองก่อน มาเบิ่งวิวน้ำคลอง โอ้ นี่ทางลง ไปหากุฏิเพิ่น อันนี้แม่น้ำคลอง ยืนอยู่เด้อยังบ่ต้องมุบ โอ้คักคัก เอา มาฮอดจอมวัดแล้วก็สิ เข้าไปไหว้พระได้บัดนี้ เจ้าเล็กเจ้าน้อย โอ้ซ้ำไหม ไป ไปไหว้พระ
ให้พดเกิบบ่ พดเกิบบ่พดเกิบบ่
คนให้เอาเข้มราเข้าไปในอยู่วะ
เออให้
บ่ได้เด้
เพิ่นบ่เกี่ยงใส่จะได้ได้ตัว
ไปใส่ละ
โอ้ยยังอยู่ขั้นใดอยู่
ตา
ยังสอง
ยังอยู่ไหน
ซ้อม
สาวกันสาวกัน
เจ้าน่ะ โอ้เอ้เลย
โอ้ เมื่อยดึง
บ่เป็นตาไปนำเนาะ
หมอ
บ่ทันได้เว้าหยังเลย
หมอได้ว่าอย่างนี้ล่ะ
อืม
ว้า
เออ
หอยมีแต่หัวละลาบ่
เอาขึ้นมาขึ้นมาถ่ายเอาวิดีโออยู่นี่
โอ้ยตาย
อันนี้เอื้อยกับน้องทราย มาน้ำกัน
กำลังจูงกันขึ้นมาอยู่
ฮอละบ่
กรุณาโพสเกิบ
ทัน
เดี๋ยวพวกเกือบได้ไปนี่ได้
พูดว่าใส่ละบัดนี้
ทำไมน้ำมันนี่แล้ว
เออปลดไปรถน้ำมัน
ไปไป
บดวันนี้รุ่นเลยเนาะ
วันนี้แล้วเขามาเขาก็มาเอา
คืนขั้นใด
ขึ้นมาเลยอีกสามสี่ขั้นหนึ่ง สอง
ไม่เจเลย
สามสี่
พี่ละก็มาพี่ละ
สี่ หมด อ่า
ปีได้เนาะ ก็ไปไกลนี่ตัวเดือนสามไปอันพงสลี
โอ้เพิ่นก็เฮ็ดพื้นคักอยู่เดะเนาะ
ภูฟ้า
นี่เบาะเข้านี่เบาะ
เออขึ้นนั่นละนั่นละ
เอาขึ้นไป
สี่ร้อยสามสิบเอ็ดขั้น
มาเข้าขึ้นเทิงอีกเลย
เอาไหว้พระก่อนที่ได้จบคลิปสำนี้เด้อพ้อกันคลิปหน้า
สามสี่ขั้นคือเก่าเลย
Kone Soundara เด้อขอบใจหลายๆผู้ใดเบิ่งนะ
ยังมาเพิ่มนะ
สอง
บายสบายดี
สาม หมด